เอาละครับ นี่คือสรุปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ สิบแปด บทเรียนชีวิตจากคุณมาเรียโปโปวาผู้ก่อตั้งบล็อก The Marginalian คือข้อคิดพวกนี้เนี่ยมาจากบทความที่เธอเขียนฉลองครบรอบ สิบแปด ปีของบล็อก The Marginalian นะครับ คุณโปโปวาเขาก็เขียนเล่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการใช้ชีวิตการเขียนอะไรพวกนี้ เหมือนเป็นบันทึกส่วนตัวแหละครับ แต่ก็แชร์ให้คนอ่านอย่างเรารู้สึกว่า เออ เราไม่ได้ตัวคนเดียวในการเดินทางของชีวิตนะ ในบทความจริง ๆ มีเยอะเลย แต่วันนี้เราหยิบมา สาม ข้อเด็ด ๆ ครับ ข้อคิดแรกเลยนะ คือต้องเลือกที่จะมีความสุขครับ คุณโปโปว่าบอกว่าเราต้องตั้งใจเลือกความสุขเหมือนเด็ก ๆ เลือกสีเทียนมาระบายท้องฟ้าเลย แม้ว่าโลกรอบตัวมันจะมีเรื่องให้เศร้าเยอะแยะใช่ไหมครับ แต่ให้เราพยายามเลือกมองหาความสุขเล็ก ๆ น้อยๆ บ่อยๆ จนมันกลายเป็นนิสัยเราไปเลย ข้อคิดที่ สอง คือ ต้องสู้กับความคิดแง่ลบครับ ไม่ใช่แค่แบบไม่เห็นด้วยนะ แต่ต้องสู้กับมันจริง ๆ ทั้งในใจเราเอง หรือเวลาไปเจอในคนอื่น เพราะการมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยมันง่ายก็จริง แต่มันบั่นทอนไม่ได้สร้างอะไรดีๆขึ้นมาเลย การที่เรายังเชื่อมั่นในความดีงามแบบมีเหตุผล แล้วก็ลงมือทำสิ่งดีๆเนี่ยแหละครับ คือวิธีที่ดีที่สุดในการสู้กับมัน แล้วก็ข้อคิดสุดท้ายนะครับ คุณโปโปว่าเขาบอกว่าอนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนใจได้ไม่เป็นไรเลย การยอมรับว่า เออ ฉันไม่รู้ หรือการเปลี่ยนความคิดเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอาย หรือแปลว่าเราอ่อนแอเลยนะ อย่าเพิ่งรีบมีจุดยืนแค่เพื่อให้ดูมีความคิด แต่ให้ใช้เวลาคิดดีๆก่อนจนเรามั่นใจจริง ๆ การเปิดใจเรียนรู้ยอมเปลี่ยนมุมมองได้เนี่ยสำคัญกว่าการพยายามจะเป็นฝ่ายถูกตลอดเวลาเยอะเลยครับ โดยรวมแล้วข้อคิดของคุณโปโปว่าก็ชวนให้เราคิดตามครับว่า เราจะเลือกมองโลกในแง่บวกมากขึ้น ไม่ยอมแพ้กับความคิดลบๆ แล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนมุมมองเพื่อเติบโตต่อไปได้ยังไง